โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับบิ๊กแมตช์จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาตีสองตรงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ เรอัลมาดริดจากสเปนจะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันครับนัดแรกเสมอมา สองสอง ที่บ้านบาเยิร์นโอกาสยังเปิดกว้างนะครับมาดริดของคาร์โล อันเชลติคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนไปครองแล้วนะครับแถมเกมล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มคาดิสพักผู้เล่นยกชุดเลยนะครับดังนั้นคืนวันนี้จะกลับมาครับโดยประตูอังเดลูนินจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับแบ็คขวาได้ดานี่คาบาคาวพ้นแบนมายืนด้วยนะครับที่เหลือก็รูดิเกอร์ชัวมานี่เมนดี้เหมือนเดิมด้านกลางเนี่ยกามาวิงก้าน่าจะลงต่อเนื่องจากเกมลีกเป็นคนเดียวนะครับที่เหลือโทนี่โครสเฟดบอลเบเด้ได้พักมาเต็มๆครับเช่นเดียวกับสามประสานแนวรุกพักมาเต็มๆนะครับจูดเบลลิงแฮมโรดิโกวินิซุสจูเนียร์พร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็พักผู้เล่นส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับในเกมลีกที่บุกแพ้สตุตการ์ดมา หนึ่งสาม ครับมัตไชเดลิกคิงซี่โกมองเจ็บแล้วก็ต้องเช็คในรายของจามามูเซรานะครับตัวหลักก็มาริโอนอยเออร์เป็นประตูครับเกมรับกิมมิชอันฟองโซเดวิสนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ไดเออร์อาจจะยื่นคู่กับ คิมมินเจหรือไม่ก็ดาโยอุปาเมกาโดคนใดคนหนึ่งนะครับด้านกลางคอลาดไลเมอร์กับเลออนโกเลสกาจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับแนวรุกโทมัสมุลเลอร์เลรอยซาเน่มูเซียล่าน่าจะผ่านความฟิตกองหน้าแฮร์รี่เคนน่าจะยืนหน้าเป้าต่อเนื่องจากเกมลีกนะครับแน่นอนก่อนเกมมาดริดเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆด้วยความที่นัดแรกเสมอกันมานะครับดังนั้นโอกาสเปิดกว้างใครชนะเข้าชิงเลยนะครับเพียงแต่ว่าเล่นในเบอร์นาบิวครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยบาเยิร์นมีปัญหาตรงคู่เซนเตอร์ด้วยนะครับเกมรับไม่นิ่งครับเอาง่ายๆเล่นในอาริอันส์อารีนาในบ้านเนี่ยอาจจะยังมีทีเด็ดครับแต่เวลาเล่นเยือนเสร็จมาดริดแน่ครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูใน เก้าสิบ นาทีเข้าชิงชนะเลิศนะครับให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย